ศิษย์เซ็นมีครู Zen Master บทที่ สี่สิบแปด เมื่อเข้าใจเซ็นแล้วจะเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นด้วย ชีวิตนี้ยังน่าอยู่ ยังน่าเป็น ด้วยวิถีชีวิตปกติเป็นธรรมดาของปุถุชนนั่นเอง สหายเอ๋ย พุทธนิกายเซ็นที่พูดถึงนี้เป็นเรื่องของจิต จิตของมนุษยชาติ จิตที่มีธรรมชาติ แห่งการเกิดดับตามธรรมชาติมีหลักฐานการบันทึกไว้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่พุทธกาลโน้น จากชุดหนังสือที่มีการรวบรวมไว้ชุดพระไตรปิฎกจีนเป็นหลักฐาน เกี่ยวกับเรื่องราวของการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต ณ ลานธรรมบริเวณยอดเขาอีแร้ง บนเขาคิชกูฏประเทศอินเดีย และพระโพธิธรรมจากอินเดียในตำแหน่งสังฆปรินายกองค์ที่ ยี่สิบแปด ต้องรับภารกิจออกเดินทางไปจีน พร้อมการยืนยันด้วยจิตพยากรณ์จากพระปัจชยาตาระองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด บอกกล่าวว่าณเมืองจีนจะมีทายาทเซนที่มีบารมีเสมือนลูกม้าวิ่งกระโจนไปทั่วพื้นแผ่นดินจีน หมายถึงสัจธรรมแห่งเซนจะแผ่ขยายกระจายไปทั่วจากเรื่องราวรายละเอียดจากรุ่นสู่รุ่นที่บันทึกเป็นหลักฐานไว้มีทำเนียบรายชื่อบอกกล่าวไว้ชัดเจนมากที่พิเศษสุดคือเขาบันทึกลำดับความเป็นมาใครเป็นครูเซนจากศิษย์คนนี้ต่อมาเป็นทายาทเซนคือครูเซนนั่นเองในช่วงชีวิตนั้นครูบาเซนมีทายาทธรรมจำนวนกี่คนจากรุ่นสู่รุ่นแล้วสืบต่อๆกันมาแล้วแตกเป็นสายมีห้าสายในราชวงศ์ถังการบันทึกยังคงมีต่อจนในที่สุดเหลือสายหลักเพียงสองสายคือ Rinzai school และ Soto school ขอกล่าวโดยสังเขปเพื่อความมั่นใจว่าจากนี้ไปสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างน่าวิตกเป็นปรากฏการณ์ที่หลีกไม่ได้เลยต้องยอมรับต้องปรับตัวปรับจิตให้จิตของเรานี้มีภูมิต้านทานเพื่อการปรับจิตของเราตามสภาพของสังคมที่ต้องเป็นอยู่ให้ได้อย่างปลอดภัยดังนั้นคงจะได้เวลาหันมาดูแลจิตให้จิตได้ผ่อนคลายจากการรับข้อมูลและความรู้ที่จะมีผลต่อจิตใจคงหนีไม่พ้นคือหลักธรรมคำสอนของทุกศาสนาทุกศาสนามีเป้าหมายเดียวกันคือมุ่งไปที่จิตจิตเมตตาจิตแบ่งปันจิตที่อภัยต่อกันขอเสริมตบท้ายจิตที่เกิดปัญญาจากปัญญาที่เกิดจากจิตนี้เซนจะให้ข้อมูลจากประสบการณ์ของจิตของครูบาเซนในอดีตเรื่อยมาตลอดลองติดตามอ่านเรื่องเกี่ยวกับเซนเรื่องนี้ต้องขอชื่นชมนักค้นคว้าทั้งหลายโดยเฉพาะชาวตะวันตกเมื่อมีความสนใจเกี่ยวกับเซนแล้วเขาเริ่มต้นจากเซนญี่ปุ่นหลังจากนั้นทุกคนต้องมุ่งสู่การหาหลักฐานการบันทึกและจารึกจากครูบาเซนจีนจะให้ความมั่นคงและชัดเจนเพื่อการรู้จักเซนจนถึงขั้นบรรลุเซนขอจงโชคดีเพื่อเดินเข้าไปสู่มิติใหม่แห่งเซนสวัสดีค่ะสวัสดีครับส.ธโนฆาภรณ์ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศิษย์เซ็นมีครูคงจบลงด้วยบทที่ สี่สิบแปด ทุกอย่างลงตัวแล้วอมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์